สวัสดีเมื่อชาว 4 Wheel Time นะครับนี่เราอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและอยู่ข้างหน้าเราฮะคุณโยโย่
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า Starter Pack นะฮะ Starter Pack นี่คืออะไรคุณโยโย่รู้ไหมฮะ
อะไรคะ
คือชุดแต่งสำเร็จรูปฮะเดี๋ยวหยิบรถมาให้คันหนึ่งฮะเอารถที่สำเร็จรูปมาเลยรถหนึ่งคันนะฮะคุณโยโย่ถ้าเกิดว่าจะวิ่งให้เร็วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณโยโย่จะต้องมีนั่นก็คือ roller นะฮะ 4อันกันชนก้ามหลังนะฮะเรามาคำนวณก่อน
อืม
สมมติว่าคุณซื้อรถหนึ่งคันคันนี้แล้วกันนะฮะซื้อรถก่อน
อืม
รถนี่ก็คันละอันนี้ต้องคง VS คันนี้อยู่ประมาณ300-400 400 บาทสมมติ400 บาทแล้วกัน รถ400แล้วคุณโยโย่ซื้อยางอีก120เป็นเท่าไหร่ละฮะ 520 520 เนี่ยนี่แค่รถนะข้างหลังนี่สมมติอันละ100กว่าบาทแล้วกันสมมติตีละ120แล้วกันเป็นเท่าไหร่ละ 520 640ซื้อไม้เบรกอีกอันละ100นึง
520 อืม อืม 600 อืม
ชุดเบรก180โอ้โหไปเท่าไหร่ละนี่ยังไม่นับตุ้มถ่วงนะคุณโยโย่ซื้ออีกนี่ยังไม่นับซื้อน็อต
โอ้
นะซื้อตัวปิดซื้อบูทรองไม่นี่คือบูทข้างหลังเฉยนะยังไม่นับข้างหน้าเบรกหน้า
อ่า
โอ้โหคุณ
โอ้อุปกรณ์เยอะจัด
เยอะมากนี่ยังไม่นับปีกข้างนี้เลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินอยู่700 บาทนะคุณโยโย่
ค่ะ
คุณจะได้รับ Starter Pack ชุดนี้ไปนะฮะ Starter Pack ชุดนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้างคุณโยโย่มาดูกันดิเมื่อกี้เราพูดกันคันนี้ตกแล้วก็เป็นพัน
ใช่ อืม
นะฮะนี่ไม่นับมอเตอร์นะ
โอ้โห
ไม่นับมอเตอร์นะเป็นพันฮะแต่ถ้าคุณซื้อชุดนี้ฮะคุณโยโย่
ค่ะ
สิ่งคุณจะได้รับก็คือเป็นนั่นนะฮะ นี่เลย รถหนึ่งคันแน่นอน
อืม
รถหนึ่งคันเนี่ยได้แน่ๆนะฮะที่แน่ๆคือคุณจะได้ยางแบบ hard ด้วยคุณโยโย่
โอ้โห
ถ้า จำไม่ผิดนะอันนี้เป็นยาง hard ยาง hard ก็คือเวลาลงถนนมันจะไม่ค่อยเด้งคุณโยโย่
อืม
เหมาะกับงาน jump นี่ฮะได้ body ได้รถหมดได้อุปกรณ์ทุกอย่าง
ค่ะ
ที่พูดมาเมื่อกี้ฮะได้บูทรองได้น็อตได้มอเตอร์ปกติมอเตอร์นี้สมมุติขายแยกก็อันละ130แล้วคุณโยโย่เนี่ยฮะ
อืม
ได้หมดเลยปีกข้างตุ้มถ่วง บอลไขควงผ้าเบรกโอ้
อืม
ครบอ่ะ นะ
คือไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วใช่ไหม
จริงๆแล้วถ้าจะให้เร็วกว่านี้ก็ซื้อได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อ700 บาทเท่านี้ก็วิ่งแล้วอยากให้ดูคุณโยขอรถคันสีแดงเมื่อกี้หน่อยนะฮะไม่อยากจะคุยนะฮะไม่ใช่อะไรแต่พูดให้ฟังนะฮะ
อืม ค่ะ อ่ะ ว่า
roller ไอเนี่ยฮะคุณโยที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คู่ละนะฮะ260 บาท
โอ้โห
2 คู่ตีเข้าไปก็เป็น500กว่าบาทละ
อืมค่ะ
520นี่แค่ roller 4 อันนะ520 บาทนะฮะแน่นอนว่าอันเนี้ยคุณจะได้ roller พลาสติกฮะคุณโยโย่
อืม
แต่มันก็วิ่งได้นะวิ่งได้เหมือนกันนะฮะเมื่อแต่งมาปุ๊บก็จะหน้าตาเหมือนกล่องเลยขอดูฝากล่องหน่อยสวยด้วย
สวยด้วย
นะอันนี้ทรงอันนี้ออกเสียงว่า Aero Avante ฮะคุณโยโย่ ก็สามารถใส่ล้อใหญ่ก็ได้ อันนี้ที่ให้มาเป็นล้อกลางนะฮะล้อเล็กล้อใหญ่ล้อกลางใส่ได้หมดนะฮะ roller คุณโยโย่ฮะ
ค่ะ
เรามาถึงกล่องที่2ฮะ
อืม
กล่องนี้นะฮะกล่องที่แล้วจะเป็นโครงแบบ AR กล่องนี้จะเป็นโครงแบบ MA ครับคุณโยเป็นมอเตอร์กลางแน่นอนว่าจากที่คุณดูนี่จะเห็นหมดว่าได้ทั้งล้อได้ทั้งอะไรแล้วทรงนี้สวยฮะคุณโยสวยไหม
คือ AR กับ MA
ครับ MA เป็นมอเตอร์กลางฮะจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ หมายถึงว่าและ AR ล่ะคะ
AR เป็นมอเตอร์หลังนะฮะ
อ๋อ
สำหรับใครที่อยากเล่นมอเตอร์กลางนะฮะมอเตอร์จะมี2แกนนะฮะหัวกับล่างนะฮะจะวิ่งได้ดีมากนะฮะแล้วก็เร็วนะฮะมีคนบอกว่าถ้าเล่น Open Box เนี่ยฮะสู้ MA ยากมากๆนะถ้าใครอยากรถได้รถเร็วแต่กำเนิดนะฮะก็จะเป็นตัวนี้แต่จริงๆแล้วนดุดว่าตัวนี้มันเน้นเข้าโค้งมากกว่านะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนทำรถแต่ว่านดุดทำไม่เป็นจริงๆทำไม่ขึ้นนะว่าง่ายๆไปขึ้นโค้งอื่นแทนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบนะฮะคุณได้ครบเลยนะฮะปีกหลังตุ้มถ่วงกันชนหน้ากันชนหลังเบรกนะฮะครบอ่ะและที่สำคัญอันนี้ได้มอเตอร์สีส้มฮะคุณโย
สวยมากนะ
มอเตอร์สีส้มนี่ดีไงมอเตอร์สีส้มนี้เป็นมอเตอร์ที่มีแรงบิดนะฮะ
หมายถึงว่ารถคันนี้สวยมาก
อ๋อไม่ใช่ก็เข้าใจรถสวยนั่นแหละแต่พูดให้ฟังเมื่อกี้เราได้มอเตอร์สีน้ำเงิน
อ่า
ก็จะเป็นมอเตอร์ที่เน้นทางตรง
อืม
นะฮะว่าสนามไหนมีทางตรงเยอะเนี่ยคันเมื่อกี้ได้เปรียบแต่ถ้าสนามไหนมีขึ้นเนินมีโค้งบ่อยๆมอเตอร์สีส้มคันนี้ฮะ
ค่ะ
จะได้เปรียบมากๆนะฮะซื้อไปแล้วมี underguard ฮะ underguard นี่คือกันแขวนนะฮะนั่นเองนะฮะมาดูข้างในกันดีกว่า โอ้โหเป็นไงคุณโย
ก็ได้ครบแบบเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ได้ครบฮะเยอะมากนะฮะ
อืม
ยางอันนี้เหมือนจะยางแบบเดียวกันนะ ไม่แน่ใจนะอันนี้เพราะว่ายังไม่ชำนาญมากนักแต่ว่าก็ยังเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีสุดๆนะฮะ
ค่ะ
underguard ฮะคุณโยไว้กันแขวนที่สำคัญสุด
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดจะเอาไปแข่งแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้เลยแต่ว่าคุณสู้เขาไม่ได้หรอกเพราะคนอื่นเขาต้องใส่ลูกปืนอยู่แล้ว
อืม
รอบตัวนะยังไงถ้าเกิดว่าซื้อชุดนี้ไปแล้วไปซื้อลูกปืนเพิ่มอีกนิดหน่อย ก็น่าจะจบ ก็คือเล่นได้เลยคุณจะเล่นเป็น
อืม
J ครับหรือว่าเล่นเป็น Standard ก็ได้หมดนะฮะเล่นได้หมดเลยมีข่าวล่าสุดว่า Standard จะเลิกการแข่งขันแบบ Standard ไปเปลี่ยนเป็นแบบ Freestyle นะฮะก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเหมือนกันนะฮะแต่ว่า Standard ก็คือห้ามเจาะพวก body พวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ
อืม
อันนี้คือเป็นรุ่น Standard คือคุณเอาอย่างนี้ไปวิ่งอ่ะ คือ ถ้าคุณจะเล่นแบบนี้เลยคุณก็แช่งให้เขาหลุดรางแล้วกัน
<laughs>
แค่นั้นนะฮะสำหรับวันนี้ครับคุณโยสวยมากคันนี้คุณโยชอบคันไหนมากกว่ากันฮะคันนี้หรือว่าสีฟ้าฮะ นี่ฮะคุณโยชอบคันไหนมากกว่ากันฮะ
ค่ะ ชอบสีส้มมากกว่า
มันดู แบบสปอร์ตนะใช่ไหม
เออมัน คือชอบสีอ่ะ
ใช่จะบอกว่าทรงแบบนี้เขาเรียกว่าทรงแบบ
อ่าทรงมัน ดู
full car ดูรถเก๋งดูสปอร์ตใช่ไหม
เอออย่างนั้นอ่ะ
ทรงนี้ทรง full car คุณโยจะใส่ล้อใหญ่ไม่ได้
อืมดูเฟี้ยวอ่ะ
นะฮะ ทรงนี้เขาเรียกว่าทรง racing พวกนี้จะใส่ล้อได้ทุกขนาดแล้วก็วิ่งได้เร็วนะฮะและนี่คือ
ค่ะ อ๋อ
starter pack นั่นเองนะฮะอยากได้แบบไหนสั่งมาเลยฮะตอนนี้เราขายอยู่แค่690 บาทเท่านั้น
อืมขายดีมากเลยนะรู้สึกว่าคนมาซื้อเยอะมาก
ขายทุก ไปใช่ไปตลอดเพราะว่าโอ้โหราคานี้เราได้ทุกอย่างนี้มันต้องไปตลอดแล้วสำหรับวันนี้ขอล่ำลาไปนี้สำหรับ
ค่ะ
4wd time นะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ